ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือผมขอขอบคุณทาง บิ๊กซีนะครับในเรื่องของการที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ตัวเล็กอย่างเรานะครับให้เติบโตขึ้นนะครับ
ต้องขอขอบคุณทาง Big C มากนะคะ ที่ได้ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของในการ support ขายสินค้านะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงค่ะ
เราขอบคุณทาง Big C มาก ๆ นะคะ ที่ทำทำให้เราได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกันพัฒนาในส่วนของ Product แล้วก็เป็นที่ถูกใจผู้บริโภคนะคะ
บิ๊กซีก็ช่วยแนะนำความต้องการของลูกค้าเรามากขึ้นนะครับทำให้แบรนด์ของเราเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดขอบคุณบิ๊กซีมากๆที่ให้โอกาสเราครับ
ต้องขอบคุณบิ๊กซีช่วยส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้แบรนด์เล็กๆของเราได้เติบโตไปแบรนด์ระดับโลกครับ
นะครับเราก็คาดว่าเราจะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดในส่วนของสินค้าให้มีมาตรฐานขึ้นขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ